การดำเนินงานของกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ 27 กรกฎาคม 2566 สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา เสด็จพระราชดำเนินเป็นองค์ประธาน การประชุมคณะกรรมการมูลนิธิอารยศิลป์สิริวัณณวรีนารีรัตน์ กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสื่อสำหรับไปใช้ในการเผยแพร่กิจกรรมของมูลนิธิ เพื่อส่งเสริม พัฒนา สร้างสรรค์ ผลิตผลงาน รวบรวม นำเสนอ และเผยแพร่ผลงานด้านศิลปะ เป็นเครื่องมือให้เกิดสาธารณประโยชน์แก่สังคมและประเทศชาติ 30 กรกฎาคม 2566 กองทุนสื่อเข้าเฝ้าถวายสักการะ สมเด็จพระอริยวงศากตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ถวายสื่อวิดีทัศน์ เนื่องในโอกาสฉลองพระชนมายุ 8 รอบ 96 พรรษา สมเด็จพระสังฆราช 7 สิงหาคม 2566 กองทุนสื่อร่วมกับไทย PBS ร่วมผลักดันสร้างระบบนิเวศสื่อ เพื่อประสานความร่วมมือระหว่างหน่วยงานในการผลิตและนำเสนอข่าวสาร ความรู้ และสาระประโยชน์ ส่งเสริมให้มีการศึกษา วิจัย อบรม พัฒนาความรู้ และการสร้างนวัตกรรมสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ 8 สิงหาคม 2566 กองทุนสื่อเปิดตัวรายการที่นี่ที่เดียว The Only One Thailand ผลงานผู้รับทุนประเภทเชิงยุทธศาสตร์ ประจำปี 2565 ส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์เชิงวัฒนธรรมสร้างสรรค์ ผ่านรายการรูปแบบเรียลลิตี้ พร้อมดึงเหล่าอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดัง ร่วมดำเนินรายการเชิงสร้างสรรค์ ผ่านกรอบแนวคิด 5F 8 สิงหาคม 2566 เปิดนิทรรศการ สติสเปซ พื้นที่ชวนเป็นสุขเพียงรู้ตัวดูใจ ผลงานผู้รับทุนประเภทความร่วมมือ นิทรรศการที่รวบรวมกิจกรรม การชมภาพยนตร์ เสวนา เพื่อให้คนทำงานได้มีสุขภาพจิตที่ดีขึ้น ด้วยการสร้างการมีสติให้กับกลุ่มคนออฟฟิศ 16 สิงหาคม 2566 กสทช. ร่วมกับ UNDP สถานทูตออสเตรเลีย และกองทุนสื่อ จัดงานสัมมนา สื่อความพิการ การส่งเสริมสังคมการอยู่ร่วมกัน เพื่อให้ผู้เข้าร่วมสามารถผลิตสื่อที่ส่งเสริมความเท่าเทียมของคนพิการ เสริมสร้างทัศนคติ และเพื่อเปิดโอกาสให้ผู้เข้าร่วมได้พูดคุย ทำความรู้จัก เข้าใจกับคนพิการ เข้าถึงสื่อได้อย่างเท่าเทียม กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม